สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้น ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับ เชน Lovera เกิดเมื่อปี 1966 อายุ 29 ปี เกิดมาในครอบครัวที่ไม่ค่อยพร้อมมากมายนัก เธอเป็นลูกสาวคนเดียว เนื่องจากพ่อกับแม่ของเธอตอนนั้นยังเป็นวัยรุ่นกันอยู่ แถมยังไม่ได้มีการวางแผนอนาคตไว้ แต่กลับมีลูกเสียก่อน การใช้ชีวิตในช่วงนั้นแน่นอนว่ามันค่อนข้างลำบาก ไม่ค่อยมีเงินใช้เหมือนครอบครัวคนอื่น และยิ่งแย่ไปกว่านั้นคือ พ่อแม่ของเธอได้แยกทางกัน จนทำให้ตอนนั้นแม่ของเธอได้กลายไปเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ช่วงนั้นเชนอายุได้ราวๆ 5-6 ขวบครับ แม่ของเธอต้องดิ้นรนทำงานอย่างหนัก เพื่อหาเงินมาไว้ใช้จ่าย ส่วนพ่อของเธอไม่เคยยื่นมือมาช่วยเหลืออะไรเลย แต่ในปี 1973 ชีวิตของเชนและแม่ของเธอได้เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ คือแม่ของเธอได้บังเอิญไปรู้จักกับผู้บริหาร หรือประธานธนาคารแห่งหนึ่งในรัฐเทนเนสซี สหรัฐอเมริกา ทั้งสองได้ทำความรู้จักกันตามปกติ และค่อยๆสานสัมพันธ์ต่อเรื่อยมา จนแม่ของเธอได้แต่งงานกับประธานธนาคารคนนั้นไป ที่ถือได้ว่ามีชื่อเสียงอยู่พอสมควรในละแวกนั้น หลังจากแต่งงานกันเรียบร้อยแล้ว ทั้งเชนและแม่ต่างย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านใหม่ของพ่อเลี้ยงเธอครับ พอเชนอายุได้ราวๆ7 ขวบ เธอเริ่มรับรู้ว่าครอบครัวมีฐานะขึ้นมาแล้ว เธอมีบ้านหลังใหญ่ มีเสื้อผ้าราคาแพงๆใส่ เพราะช่วงวัยเด็กเธอไม่เคยได้มีโอกาสอะไรแบบนี้เลย และด้วยเหตุผลนี้มันจึงทำให้การใช้ชีวิตของเธอตอนนี้ มันดูเป็นเหมือนลูกคนหนูไปเลยครับ อยากได้อะไรก็ได้ มีเงินซื้อทุกอย่างตามที่เธอชี้สั่ง แต่แม่ของเธอก็พยายามสอนว่าไม่ควรลืมว่าตัวเองมาจากไหน และต้องมีการปรับจูนกันอยู่บ่อยครั้งครับเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เพราะมันยังใหม่อยู่จริงๆสำหรับพวกเธอ จากนั้นพอเชนเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ ประมาณช่วงม.ปลาย แม้ว่าเธอจะเป็นคนที่เรียนเก่ง ขยัน แต่สิ่งหนึ่งที่เธอชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลาครับ คือเธอเป็นคนชอบใช้เงินเยอะ อาสาเลี้ยงดื่มคนอื่นจนติดเป็นนิสัย เพราะมันทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลาย ไม่กดดันมากจนเกินไป ซึ่งเธอเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆ แต่ในปี 1984 พ่อเลี้ยงของเชนที่ดูเหมือนจะใช้ชีวิตได้อย่างลงตัวกับแม่ของเธอ แต่ในช่วงนั้นเขาได้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลง โดยที่ไม่ได้บอกลาใคร เรื่องนี้มันทำให้ทั้งเชนและแม่ของเธอเหมือนกลับไปอยู่ในจุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ไม่เพียงแค่นี้ คนอื่นๆที่มองเข้ามาต่างคอรหาว่าแม่ลูกคู่นี้น่าจะทำอะไรที่ไม่ดีแน่ๆ เขาถึงได้จากโลกนี้ไป หลายๆคนกล่าวหาว่าเชนอาจจะใช้เงินซื้อของเยอะจนเกินตัวไปหรือเปล่า หรือแม่ของเธอแอบไปทำอะไรจนทำให้เขาเสียใจด้วยหรือไม่ แม้ว่าจะถูกกล่าวหาต่างๆนานา แต่มันก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติจากการสืบสวนคดีนี้เลยครับ แถมพ่อเลี้ยงของเธอยังคงส่งเสียเธอต่อไปเรื่อยๆ ตามที่ทนายของเขาได้แจ้งมา จากนั้นสองแม่ลูกก็ใช้ชีวิตไปตามปกติเรื่อยๆครับ พอเชนเรียนจบ เธอได้ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยมิสซูรี ในช่วงปีแรกของการเรียน เธอเองก็ถือได้ว่าเป็นคนที่ popular คนหนึ่งในมหาลัยเลยครับ เพราะเธอนั้นเป็นทั้งประธานให้กับคณะเล่นสกี แถมยังเป็นบรรณาธิการให้กับมหาวิทยาลัยอีกด้วย เธอชอบเข้าร่วมกิจกรรมหลายๆ อย่างอีกมากมายครับ และจุดนี้เองทำให้ชายหนุ่มหลายๆ คนหลั่งไหลเข้ามาจนต้องต่อแถวขายขนมจีบกันเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันนี่มีชายรูปงามคนหนึ่งซึ่งเขาเองก็ฮอตไม่ต่างจากเชนเลยครับ โดยเขามีชื่อว่า Kelly Lovera อายุ 23 ปี เป็นนักกีฬาของมหาลัย เป็นคนรูปร่างสูง มีเสน่ห์ หุ่นดี เล่นทรอมโบนเป็นอีกด้วย เขามีความสามารถหลายๆ อย่าง แถมยังเป็นที่รักของเพื่อนๆอีก สิ่งที่เขาชอบทำกับเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งก็คือขี่บิ๊กไบค์นั่นเองครับ ตอนนั้นทั้งคู่ได้ทำความรู้จักกัน แต่ระหว่างที่ทั้งคู่รู้จักกันตอนนั้น เคลลี่มีคู่หมั้นอยู่แล้วนะครับ และได้คบหากันมานานถึง 4 ปี แถมพวกเขายังมี plan ที่จะแต่งงานกันอีก แต่ด้วยโชคชะตาและอะไรหลาย ๆ อย่าง ที่ทำให้เขาได้มาเจอกับเชน มันจึงทำให้งานแต่งงานระหว่างเขากับคู่หมั้นต้องยุติลง และได้แยกทางกันไปตามลำดับ หลังจากที่เขากับเชนได้เริ่มคบหาดูใจกันมาได้ประมาณ 1 ปีเศษๆพวกเขาตัดสินใจแต่งงานกันครับในช่วงกลางปี 1986 หลังจากที่แต่งงานกัน พวกเขาได้เริ่มสร้างครอบครัว แม้ว่าอายุยังน้อยกันอยู่ทั้งคู่ แต่พวกเขาคิดดีแล้ว และพร้อมที่จะมีครอบครัวจริง ๆ จนกระทั่งในปี 1990 ทั้งคู่ได้มีลูกชาย2คนไปแล้วครับ ต่อมาทั้งคู่ได้ตัดสินใจย้ายไปอยู่อีกเมืองหนึ่งใกล้ๆกับบ้านพ่อแม่ของเคลลี่ เผื่อว่าเวลาที่พวกเขาออกไปทำงานกัน จะได้มีคนคอยช่วยเลี้ยงดูลูก แถมยังได้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นอีกด้วย ส่วนเชนเองก็ยังคงติดต่อหาแม่ของเธออยู่เรื่อยๆครับ ตอนนั้นเคลลี่ได้ทำงานเป็นเซลล์ให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง และเชนก็ทำงานเป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ให้กับโรงเรียนแห่งหนึ่งด้วยครับ ชีวิตของพวกเขาเหมือนจะไปในทิศทางที่ดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน แต่การที่อยู่นอกเมืองออกมาหน่อย มันทำให้ห่างไกลจากสิ่งที่เธอคุ้นเคยในวัยเด็ก ไม่ว่าจะเป็นห้างใหญ่ๆ พื้นที่ให้เดินช้อปปิ้ง สิ่งเหล่านี้มันทำให้เธอเริ่มเบื่อ แถมบ้านที่ตอนนี้มันรู้สึกอึดอัด มันคับแคบไปสำหรับเธอ คือมันเป็นบ้านแบบทาวน์เฮาส์ครับ และพวกเขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่ดูไม่ค่อยน่าสนใจ กึ่งๆกันดารเล็กน้อย ซึ่งต่างจากบ้านหรูที่เธอเคยอยู่เป็นอย่างมาก นับตั้งแต่แต่งงานกันมา เชนพบว่ามันค่อนข้างยากที่จะปรับตัวให้เข้ากับวิถีชีวิตใหม่ที่สงบ เรียบง่าย แม้ว่างานที่เธอทำจะไม่ได้เงินมากมายนัก แต่วิธีการใช้ชีวิตของเธอก็ยังคงเหมือนเดิมครับ และเธอเริ่มใช้เงินในบัตรเครดิตจนติดลบมากขึ้นเรื่อยๆ จนมีหนี้ที่ต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะชำระคืนได้ ในขณะที่เชนใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย เคลลี่ได้มุ่งมั่นพยายามเรียนต่อปริญญาโทด้านคณิตศาสตร์ เพื่อที่เขาจะได้หางานที่มีรายได้สูงขึ้น เพื่อมาเลี้ยงครอบครัว แม้ว่าทั้งคู่จะติดปัญหาเรื่องเงินบ้าง แต่เชนเองไม่เคยหยุดที่จะชวนเพื่อนมาสังสรรค์ที่บ้านเลยครับ เธอมักเสนอให้จัดงานอยู่ที่บ้านตลอดเกือบทุกอาทิตย์ จนบางครั้งเคลลี่ถึงกับบ่นและมีปากเสียงกันบ้างครับ พอถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนปี 1994 เชนได้ชวนเพื่อนๆที่รู้จักกันมาที่บ้าน เพื่อบาร์บีคิวกินกันกลางแจ้ง พร้อมกับบรรยากาศสบายๆ นอกจากนี้เธอยังได้ชวนให้เพื่อนบ้านอย่างเบรต เรย์มาร่วมงานอีกด้วย เขาเป็นลูกชายของเจ้าของหนังสือพิมพ์แถวหน้าของเมืองแห่งนี้ แบรดเป็นอีกคนหนึ่งที่เข้ากับเคลลี่และเชนได้เป็นอย่างดี เพราะมีนิสัยชอบดื่ม ชอบปาร์ตี้เหมือนกัน แต่เขาเป็นคนที่ไม่มีความทะเยอทะยาน ไม่มีความฝันเป็นชิ้นเป็นอัน ด้วยความที่ทางครอบครัวของเขาเป็นคนที่มีฐานะอยู่แล้วทำให้การใช้ชีวิตของเบรตจึงเหมือนกับอยู่ไปวันๆ ไม่ทำการทำงานอะไร แต่โดยรวมแล้วเขาไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรขนาดนั้น ลึกๆเขาก็เป็นคนที่มีจิตใจดี เข้าถึงง่าย และไม่ถือตัว แต่ทว่าความสัมพันธ์ระหว่างเบรตกับเชน มันได้เกินเลยไปกว่าเพื่อนบ้านแล้วสิครับ อย่างไรก็ตาม ทั้งคู่ยังคงปกปิดสถานะนี้ต่อไป เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งในขณะที่พวกเขากำลังบาร์บีคิวกันอยู่ เคลลี่ไม่เคยระแวงอะไรเลย เขาเชื่อใจภรรยาตัวเองมากๆ เขาตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่ออนาคตที่ดีอย่างเดียว ต่อมาในคืนเดียวกัน มันได้กลายไปเป็นค่ำคืนแห่งการดื่มอย่างหนัก และมีเล่นการพนันอย่างดุเดือด จริงจัง แต่พอเล่นไปได้สักพักประมาณตีหนึ่งกว่าๆ เคลลี่เริ่มง่วงขึ้นมา เขาจึงขอตัวเพื่อนๆไปนอนก่อน และปล่อยให้คนอื่นๆเล่นต่อไป ทุกๆคนหลังจากนั้นแยกย้ายกันกลับบ้านตามปกติ ไม่มีใครมีปัญหาอะไรกัน แต่กลับกลายเป็นว่ามันคือครั้งสุดท้ายที่ทุกคนจะได้เห็นเคลลี่มีชีวิตอยู่ครับ จากนั้นเช้าวันที่ 6 พฤศจิกายนเวลาประมาณ 9 โมงเช้า มีคู่รักนักท่องเที่ยวคู่หนึ่งกำลังขับรถผ่านอุทยานแห่งชาติ Great Smoky Mountains พวกเขาได้ชะลออ่านป้ายบอกทาง แต่สิ่งที่ไม่ปกติคือ ป้ายบอกทางนี้ไม่มีอยู่ในคู่มือการเดินทางใดๆของพวกเขาเลย แม้ว่าโบรชัวร์ที่มีมันจะอัปเดตสุดๆแล้วก็ตาม ด้วยความที่พวกเขากลัวว่าจะหลงทาง จึงได้จอดรถเพื่อดูถนนหนทางใหม่ พอมองไปรอบๆ ห่างออกไปประมาณ 10 เมตร มีรถจี๊ปสีแดงเหมือนจะได้รับอุบัติเหตุเสียหลัก จนตกทางโค้งของถนนสายนี้หรือเปล่า พวกเขาจึงมีความคิดที่จะไปช่วยเหลือ เผื่อว่าอาจจะยังมีคนติดอยู่ภายในรถที่ไม่สามารถออกมาได้ แต่พอค่อยๆเดินลงไป พวกเขากลับพบว่ามันมีร่างไร้วิญญาณของผู้ชายผิวขาวคนหนึ่งอยู่ข้างใน จากนั้นพวกเขาได้รีบแจ้งตำรวจให้มาที่เกิดเหตุทันที ซึ่งในระยะเวลาไม่ถึง1ชั่วโมงหลังจากที่ตำรวจมาถึง เจ้าหน้าที่สามารถระบุตัวตนได้แล้วว่าชายคนนี้คือใคร และเขาก็คือเคลลี่นั่นเองครับ หน่วยพิสูจน์หลักฐานก็ได้มาที่เกิดเหตุด้วย ซึ่งสิ่งที่แปลกมากๆคือเคลลี่ดันไปอยู่เบาะหลังคนขับ มันจึงเป็นคำถามที่ว่าถ้าเขาไม่ได้ขับรถเอง แล้วใครขับ มันคงไม่ใช่อุบัติเหตุแล้วแน่ๆ หลังจากที่สามารถนำรถคันดังกล่าวขึ้นมาได้ แล้วนำไปตรวจสอบเพิ่มเติม จึงทำให้รู้อีกว่ามันมีคราบเลือดที่ตกอยู่ในท้ายรถอีกด้วย ซึ่งรอยเลือดที่ติดอยู่มันมีลักษณะเหมือนกับไหลลงมาจากด้านบน ตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ต้องสงสัยได้ทำร้ายเคลลี่ ระหว่างอยู่ด้านหลังของรถ และพยายามที่จะพาเขาขึ้นไปบนรถให้ได้ แต่เคลลี่ต่อสู้และขัดขืนจนทำให้เลือดหยดดังกล่าวออกมาในลักษณะแบบนั้น ส่วนในรถยังมีคราบเลือดเต็มไปหมด แต่มันไม่มีคราบเลือดตรงฝั่งคนขับเลยนะครับ ซึ่งถ้าจะบอกว่าเคลลี่ขับรถตกถนนไปชนกับต้นไม้ มันน่าสงสัยมากๆ เพราะอย่างที่ได้กล่าวไป เขาไม่ได้เป็นคนขับ บาดแผลบนใบหน้าของเคลลี่ และที่หูขาด มีรอยแผลบนหัวที่ยุบ เหมือนถูกตีด้วยของแข็ง ดูยังไงก็ไม่เหมือนกับการไปกระแทกขอบรถหรือพวงมาลัยเลย มันยังดูไม่สอดคล้องกันสักเท่าไหร่ ตำรวจที่ทำคดีนี้เห็นพ้องต้องกันว่านี่คือคดีฆาตกรรมอำพราง 100%ไม่นานเลยครับข่าวนี้ได้ไปถึงหูของเชนที่เป็นภรรยาของเขา ตอนนั้นตำรวจได้ไปหาเธอถึงที่บ้านเลยครับ และได้แจ้งเรื่องการเสียชีวิตของเคลลี่ให้ฟัง ตอนนั้นเชนเองก็ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อคืนนี้ยังอยู่ด้วยกันอยู่เลย แต่พอเธอตื่นขึ้นมาก็ไม่เห็นเขาซะแล้ว ตำรวจได้ถามไปว่าเหตุการณ์คืนก่อนเกิดเหตุมันเป็นมาอย่างไร ซึ่งเธอเล่าประมาณว่าเมื่อคืนมีปาร์ตี้สังสรรค์กันตามปกติ เล่นไพ่ จากนั้นเคลลี่บอกว่าง่วงจึงขอไปนอนก่อนช่วงตีหนึ่ง พวกเธอกับเพื่อนก็เล่นไพ่กันต่อไปเรื่อยๆ จากนั้นรู้สึกหิวกัน เธอจึงอาสาออกไปซื้อเบอร์เกอร์กับเบรตในคืนนั้นเธอบอกว่าเธอกลับมาถึงบ้านประมาณตี 3ถึงตี 4พอกลับมาถึงบ้านเพื่อนคนอื่นๆก็กลับบ้านกันหมดแล้ว พอเคลลี่รู้สึกตัวขึ้นมา เขามีท่าทีที่เปลี่ยนไป เขาดูโกรธ ดูมีอารมณ์หึงหวง และได้ถามเธอไปว่าไปไหนมา จนเริ่มมีปากเสียงกัน และโต้เถียงกันอยู่สักพักครับ โดยเธอได้ยืนยันว่าเธอกับเบรตเป็นแค่เพียงเพื่อนกันเท่านั้นไม่มีอะไรเกินเลย เพิ่งออกไปซื้อเบอร์เกอร์มาเพื่อแจกจ่ายให้กับเพื่อนๆที่เหลือ แต่ทุกคนดันกลับแยกย้ายกันไปซะก่อน จากนั้นเธอเล่าต่อว่าเคลลี่ไม่เชื่อในสิ่งที่เธอพูด และด้วยอารมณ์โกรธ เขาได้ออกจากบ้านไปโดยขับรถไปที่ไหนสักแห่ง แล้วเธอก็เข้านอนตามลำดับ ซึ่งเธอเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาไปไหน จนถึงตอนนี้ที่ได้รู้เรื่องตอนที่ตำรวจมาบอก ส่วนเหตุผลที่เธอไม่ได้ออกตามเข้าไปนั้น ก็เพราะว่ามีเด็กๆอีก2คนที่ต้องดูแล เผื่อว่าพวกเขาตื่นขึ้นมา ตำรวจตอนนั้นหลังจากที่ถามอะไรเสร็จ พวกเขาได้ขอเดินดูรอบๆบ้าน จนได้กลิ่นเหม็นแปลกๆตรงที่โซฟา ที่มันเหมือนจะเปียกๆอยู่ แต่ตำรวจไม่สามารถทำอะไรได้ จนกว่าจะได้หมายค้นมา ถึงจะสามารถตรวจค้นบ้านอย่างจริงๆจังๆได้ เพราะมันน่าจะช่วยหาคำตอบอะไรได้มากกว่านี้ สิ่งที่ตำรวจรู้สึกสงสัยอีกอย่างหนึ่งก็คือ หลังจากที่ตำรวจแจ้งให้กับเชนทราบเกี่ยวกับการเสียชีวิตของสามีของเธอ เธอเองทำได้เพียงแค่ตกใจ และไม่ถามอะไรต่อเลย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ศพของเขาอยู่ที่ไหนเป็นต้น เธอไม่เคยถามอะไรกับตำรวจเลยแม้แต่น้อยครับ คือคนเราถ้ารักกันเป็นอะไรขึ้นมา มันจะต้องมีคำถามมากมายผุดขึ้นมาในหัว ว่าทำไมแบบนั้นทำไมแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่สำหรับเชนแล้ว เธอนิ่งมาก ต่อมาตำรวจยังคงสืบสวนคดีนี้อย่างต่อเนื่อง เพราะมันมีเรื่องสงสัยอยู่หลายอย่างตามที่ได้กล่าวไปเบื้องต้น จากนั้นตำรวจได้ขอหมายค้นจากศาลเพื่อทำการพิสูจน์อะไรบางอย่าง เพราะตอนนี้เชนได้กลายไปเป็นผู้ต้องสงสัยหลักไปแล้ว ในขณะเดียวกันตำรวจเองหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวที่เธอเล่ามาทั้งหมด พวกเขาได้พยายามติดต่อหาเบรสทันที ให้มาที่โรงพักเพื่อสอบปากคำ แต่มันดันมีชายคนหนึ่งได้ติดต่อหาตำรวจก่อน และได้แจ้งเบาะแสสำคัญบางอย่างไป โดยชายคนนี้มีชื่อว่าจิม เบอร์นี่ เป็นเพื่อนสนิทกับเบรสครับ โดยจิมได้โทรมาให้เบาะแสกับตำรวจว่า เขาไม่รู้หรอกว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรกับการเสียชีวิตของเคลลี่หรือเปล่า แต่คือช่วงเช้าของวันที่ 6 เบรสได้โทรหาเขาว่าให้ออกไปรับหน่อย เพราะเขาไม่มีรถกลับบ้าน และไม่ได้ให้เหตุผลด้วยว่าทำไมถึงไม่มีรถขับ เพราะปกติแล้วไม่เคยเป็นแบบนี้ หลังจากที่เขาขับรถออกไปรับเบรสที่ยืนรออยู่ เขาสังเกตเห็นเสื้อผ้าของเบรสมันเต็มไปด้วยฝุ่น เปื้อนอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด เขาได้ถามเบรสไปว่าไปทำอะไรมา แต่เบรสพูดแค่ว่าเขาเมาจนเดินหลงทาง แล้วก็พูดหึมหำกับตัวเองอยู่สักพัก จิมตอนนั้นที่ขับรถอยู่ไปด้วยจับใจความอะไรไม่ได้มากนัก ว่าเขาพูดอะไร แต่จับได้แค่ว่าตัวเขาเองเป็นคนทำอะไรสักอย่าง หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไป ซึ่งเรื่องนี้ก็แปลกอีกเหมือนกันครับ ต่อมาผลชันสูตรพลิกศพได้ออกมาแล้วครับว่า การเสียชีวิตของเคลลี่ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุอย่างที่หลายๆ คนเข้าใจ และตำรวจเองเชื่อมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้เสียชีวิตเพราะรถตกถนนด้วย ทางทีมแพทย์ได้เปิดเผยว่าเขาเสียชีวิตจากการถูกทุบตีไปที่ศีรษะหลายครั้ง จนทำให้สมองตายไปตามลำดับ ซึ่งคาดว่าน่าจะถูกใช้ไม้เบสบอลตีเข้าไป ระหว่างที่ตำรวจกำลังสืบสวนคดีต่างๆ ทางญาติเองได้จัดงานศพให้กับเคลลี่ครับ และเชนเองก็มาในงานกับลูกชายของเธอด้วย จากข้อมูลที่ได้มา สภาพจิตใจของเธอดูปกติ ไม่ได้เสียใจมากมาย แถมการแต่งตัวของเธอตอนที่มางานศพ มันดูไม่ค่อยเรียบร้อย หรือเหมาะสมมากนักสำหรับสายตาผู้คนที่มองเข้ามา สิ่งที่ไม่ปกติอีกอย่างที่นอกเหนือจากนี้คือ เธอกับเพื่อนสาวระหว่างที่อยู่ในงาน มีการกระซิบกัน พูดคุยเฮฮากันเหมือนไม่ได้มางานศพ พวกเธอดู happy แบบผิดปกติจริงๆ ตำรวจที่สงสัยในตัวเบรดก่อนหน้านี้ ได้ทำการเชิญให้เขามาที่โรงพักเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม แต่ท้ายที่สุดแล้วเบรดไม่ค่อยให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่ และไม่ได้พูดถึงอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อคดีออกมาเลย แต่เขายอมรับนะครับว่าเขากับเชนมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งจริง ๆ แต่เขาไม่เคยมีปัญหากับเคลลี่มาก่อน เขาเล่าต่ออีกว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เชนพูดกับเขาแบบเล่นๆ ว่าถ้าสักวันหนึ่งเธอสามารถทำให้เคลลี่เสียชีวิตได้ เธอก็จะทำไม่ว่าจะให้กินยาพิษ หรือทำเป็นให้เหมือนอุบัติเหตุเพื่อที่จะได้มาอยู่กับเขา ซึ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เขาไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรกันหรือไม่ แต่มันไม่มีทางแน่นอนที่เขาจะทำอะไรแบบนี้ ช่วงนั้นตำรวจจึงได้ปล่อยตัวเขาไปตามลำดับ ต่อมาพอได้หมายค้นบ้านของเชน ตำรวจได้เร่งเดินทางไปหาเชนที่บ้านทันที และคราวนี้พวกเขามาพร้อมกับขวดลูมินอล ซึ่งเป็นสารเคมีที่เรืองแสงเมื่อสัมผัสกับคราบเลือด คือมันจะเห็นได้ชัดว่ามีเลือดอยู่ทุกแห่งหน แม้แต่ตรงกรอบรูปวุฒิปริญญาโทของเคลลี่ บนกำแพงก็มีครับ คือเจ้าหน้าที่ได้ทำการฉีดพ่นลูมินอลไปทีละจุดเรื่อยๆ โดยได้ไล่ตามรอยเลือดไปทีละเล็กทีละน้อย ไล่มาตั้งแต่ห้องนั่งเล่น บนโซฟา จนท้ายที่สุดเหมือนกับว่าเคลลี่ถูกลากออกไปทางหน้าต่างภายหลังจากที่เสียชีวิตไป ดูไปดูมามันน่าขนลุกจริงๆครับ คือเธอได้พยายามทำความสะอาดให้ดูเหมือนปกติที่สุด แต่สุดท้ายแล้วเลือดมันล้างออกได้ยากมากๆ รอยของการถูกลากมันยังคงมีให้เห็นอยู่ ตั้งแต่หน้าต่างลงมาที่พื้นหญ้าอีกครับ จนทำให้ตำรวจมั่นใจขึ้นแล้วว่าเธอนี่แหละ คือคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด พวกเขาจึงได้จับกุมเธอในข้อหาฆาตกรรม และพาไปที่โรงพักตามลำดับในวันที่ 13 ธันวาคม เพื่อรอขึ้นศาลและสู้คดีกันต่อไป ตำรวจได้ข้อมูลเพิ่มจากเพื่อนของเคลลี่อีกคนหนึ่งครับ เธอมีชื่อว่าอัลเบอร์ตา เธอบอกว่าหลังจากที่เคลลี่เสียชีวิตไปได้สัก 2-3 วัน เชนโทรมาหาเธอ และสิ่งแรกที่เธอถามคือ เขามีประกันชีวิตเท่าไหร่ และจุดนี้เองครับทำให้ตำรวจเจาะลึกลงไปดูรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติม จนได้รู้ว่ายอดเงินที่ผู้รับจะได้รับผลประโยชน์ทั้งหมดอย่างเชน ราคาจะเพิ่มเป็น 2 เท่า ถ้าเคลลี่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจริงๆ ต่อมาวันที่ 26 มีนาคมปี 2996 เชนได้ปรากฏตัวขึ้นในศาลเป็นครั้งแรกในวัยเพียง 29 ปี เธอดูนิ่งและมีท่าทีใจเย็นสุดๆ เช่นเดียวกันกับเบรดครับ เขาก็มาอยู่ในศาลด้วย และถูกตั้งข้อหาสมคบคิด และฆาตกรรมอำพรางไป เนื่องจากตรวจพบว่ามี DNA ของเขาอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย ทนายฝั่งเคลลี่ได้พุ่งประเด็นไปที่เงินประกัน ที่เธอจะได้หลังจากที่เคลลี่เสียชีวิตไป และบอกกับทุกคนว่าแรงจูงใจของเรื่องทั้งหมดก็คือเงิน คือเธอไม่เคยสนใจใครเลยนอกจากตัวเอง ด้วยความที่เบรดยังคงหลงและรักเชนอยู่ ระหว่างอยู่ในชั้นศาลเขาไม่เคยพูดอะไรเสียหายถึงเธอเลยครับ จากนั้นทนายของเธอยอมรับว่าเคลลี่เสียชีวิตที่บ้านจริงๆ และถูกลากตัวไปขึ้นรถแล้วจัดฉากทำเป็นเหมือนอุบัติเหตุ แต่คนที่ทำจริงๆไม่ใช่เธอ แต่เป็นเบรดที่เขารักเธอมากจนเกินไป มากจนขาดสติทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ทนายของเบรดเองก็ไม่ได้ปฏิเสธถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน และยอมรับกับสิ่งที่ถูกพูดถึง ทนายไม่ได้มีการโต้แย้งหรือตั้งข้อสังเกตใดๆเพิ่มเติม จากนั้นทนายของเคลลี่ได้เชิญให้แพทย์ชันสูตรพลิกศพมาพูดถึงบาดแผลที่เคลลี่ถูกกระทำ เขาพูดได้คำเดียวว่าโหดร้ายมากๆ เพราะมันมีมากถึง 12 แผลบนศีรษะของเคลลี่เลยครับ ส่วนที่ว่าทำไมรถจี๊ปที่คู่รักนักท่องเที่ยวถึงเห็นได้ นั่นก็เพราะว่าเบรดอำพรางยังไม่เนียนพอ เขาไม่สามารถทำให้รถตกลงไปลึกมากกว่านั้นได้ และมันดันไปสอดคล้องกับที่เพื่อนของเขาให้ข้อมูลมาอีก ว่าเบรดให้ไปรับเขาสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ไกลมากนักจากรถจี๊ป นอกจากนี้คราบเลือดที่เห็นในบ้านของเชน เธอพยายามอย่างสุดความสามารถแต่สุดท้าย ก็ไม่สามารถหลบหนีเทคโนโลยีการพิสูจน์หลักฐานได้ครับ สิ่งที่ทำให้คดีนี้มันมีบทสรุปง่ายขึ้นก็เพราะว่าเบรดเป็นคนที่เอ่ยปากพูดถึงความสัมพันธ์ต่างๆ มากกว่าเชน เขาเล่าว่าเธอเคยพูดเล่นๆว่าอยากจะเอายาพิษให้สามีตัวเองกิน แล้วจะได้มีความสุขด้วยกันต่อไป โดยที่ไม่คาดคิดว่าเรื่องมันจะบานปลายมาถึงขนาดนี้ได้ แต่ทางฝั่งของเชนเองพยายามที่จะหลีกเลี่ยงในการพูดถึงคดีนี้ และความสัมพันธ์ระหว่างกันอยู่เรื่อยๆครับ จึงทำให้การที่จะเอาผิดเธอโดยตรงจากข้อมูลแบบนี้มันค่อนข้างยาก นอกจากนี้ยังมีเพื่อนบ้านผู้ชายคนอื่นๆอีก 2-3 คน มาให้การกับศาลด้วยครับ ผู้ชายเหล่านั้นพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขาเคยเป็นชู้กับเธอในขณะที่เคลลี่ไม่อยู่บ้าน และเธอมักจะแอบไปมีอะไรกับคนอื่นอยู่บ่อยครั้ง และเธอมักจะพูดถึงการทำให้สามีตัวเองเสียชีวิตอยู่เสมอ เหมือนเธอพยายามจะหาหรือยืมมือใครสักคนหนึ่งทำในสิ่งที่เธอไม่กล้าทำจนเธอได้มาพบกับเบรดที่เขายอมเธอทุกอย่าง แม้กระทั่งการฆ่าใครสักคนหนึ่ง เชนตอนนั้นเธอได้พูดปกป้องตัวเองด้วยน้ำตาว่า เธอไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน เธอเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่สิ่งที่เธอพูดในชั้นศาลกับตอนที่ตำรวจไปหาเธอที่บ้านครั้งแรก มันคนละเรื่องเลยครับ มันจึงเป็นจุดจับผิดที่คนเรา ถ้าไม่พูดความจริง ข้อมูลมันจะผิดเพี้ยนไปหมด เล่ากี่ครั้งก็ไม่เหมือนเดิม พอถึงวันที่ 28 มีนาคม คณะลูกขุนได้ทำการปรึกษาหารือกันประมาณ 2 ชั่วโมง กว่าจะสามารถหาบทสรุปได้ว่าพวกเขาทั้งสองคนมีความผิดหรือไม่ และมันก็เป็นแบบนั้นครับ พวกเขาให้เบรดและเชนมีความผิดทั้งสองคนในข้อหาฆาตกรรม ศาลเองหลังจากนั้นได้ทำการตัดสินต่อว่า พวกเขาทั้งคู่เป็นชู้ สมคบคิดในการก่อเหตุทั้งหมด เพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกัน แถมยังจะเอาเงินประกันไปใช้สุขสบายกันสองคนอีก และศาลจึงได้ตัดสินให้พวกเขาจำคุกตลอดชีวิตครับ หลังจากที่ฟังคำตัดสินไปแล้ว พวกเขาทั้งสองคนไม่มีใครพูดถึงเคลลี่เลยนะครับ และไม่มีใครขอโทษต่อครอบครัวเคลลี่ด้วย มันจึงทำให้ทุกๆ คนที่อยู่ในศาลรู้สึกไม่ค่อยพอใจกับการกระทำของพวกเขา และมันก็สมควรแล้วที่คนแบบนี้จะต้องติดคุกไปตลอดชีวิต ส่วนเด็กๆทั้งสองคนจะตกไปอยู่ในการดูแลของพ่อแม่เคลลี่แทนครับ เราทุกคนมีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ จะทำกรรมอันใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม เราจักต้องเป็นผู้รับในผลของกรรมนั้น สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่ง สวัสดีครับ